ทุก
ค่ะสวัสดีค่ะตอนนี้อยู่ที่
เครือข่ายเลยนะครับเรามาร่วมกิจกรรมสื่อสัญจรกัน
บ้านพี่สมใจนะคะที่เป็นคนที่โด่งดังมากเลย
ในพื้นที่ของอำเภอศรีขอรภูมิ
ตอนนี้ ให้ซูมที่ชุดหน่อยค่ะ
อำเภอสำโรงทาบนะครับเดี๋ยวหลังจากที่ทานอาหารนะฮะอิ่มกันแล้วนะครับ
ซูมหน่อยค่ะผ้าไหม ลงเลยค่ะ
ในช่วงเที่ยงเราก็จะเดินทาง
นี่จะเป็นการนุ่งแบบธรรมชาติแบบง่ายมากเลย
ไปที่ บ้านกอกแก้วต่อนะครับซึ่งเมื่อไปถึงที่บ้านกอกแก้วนะครับ
ผ้าไหมนะคะ
เราจะแบ่งเป็นสองทีม
มีชายคลุย
ทีมหนึ่งจะไปดูโครงการในพระราชดำริก่อนนะครับ
มีหน้านางแต่ว่ามัดแบบนี้มัดแบบวัยรุ่นนะคะ
ส่วนอีกทีมหนึ่งจะพาล่องเรือนะครับไปชมความงดงามของธรรมชาติลำน้ำ
เรามาดูว่าวิธีการมัดแบบวัยรุ่น สวยไหมคะนี่เลย
ห้วยทับทันนะครับ
นี่เลยค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ทางเจ้าหน้าที่แบ่งนะครับ ว่ารถคันไหนจะไปร่องเรือนะครับส่วนอีกคันหนึ่งจะไปชมโครงการ
สวยไหมคะ ค่ะ เดี๋ยวเราให้ชมดูว่านี้เป็น
ทางนี้มีผลผู้คนรักกันนะครับ
ผ้าไหม
วันนี้นับว่าเป็นโอกาสดีอย่างยิ่งเลยนะครับที่
ที่สวยมากๆสำหรับบ้านพี่สมใจนะคะ
เราได้เดินทางมาร่วมกิจกรรมด้วยกันนะครับซึ่ง
เป็นผ้าไหมมัดหมี่ที่ ย้อมสีธรรมชาติแล้วก็หมักโคลนเรามาดูเลยค่ะ
ก็มีทั้งทาง ประชาสัมพันธ์ทางททท
อ่ากล้องไปกล้องซูมไปเลยอ่ะ
นะครับแล้วก็ทางส่วนราชการด้วยนะฮะที่นำทีมกันมานะครับ
กล้องซูมไปเลยนะคะเดี๋ยวเรามาดูค่ะว่า นี่เลยค่ะ เป็นดอกบัวนะคะ
ตอนนี้อาหารจัดยังไงเนาะ
เห็นไหมเป็นลายนะคะ ตอนนี้ในกล้องอาจจะดูสีสีไม่เข้ม
ช่วยกันดูด้วยครับช่วยกันดูให้พี่
แต่ว่าสีจริงเข้มกว่าเนาะ
สมใจด้วยครับว่าเราจะจัดแบบไหน
เดี๋ยวมาดูนะคะว่า
นะฮะถือ
ย้อมโคลนอ่ะมันจะเป็นยังไงเขาก็จำลองให้ดูว่าที่
พี่ๆช่วยกันเอาขึ้นมาแล้วเดี๋ยวช่วยกันจัดครับเพราะว่าต้องบริการกันเองด้วยนะทุกคนร่วมเป็นเจ้าภาพ
อ่าเป็นผ้าไหมมัดหมี่ที่ นำเสนอในเรื่องของการจะ นำให้ดูว่านี่คือเอาเอาโคลนมาจาก
นะโดยเฉพาะน้องๆทางทีมประชาสัมพันธ์นะฮะมากันเยอะวันนี้
ใต้ดอกบัว
นะฮะวาง
นะ อ่ามาทางนี้เลยค่ะนี่ค่ะ
วางเป็นชุดเลยครับ จะได้นั่งกระจายกันออกไปนะครับ
นี่ค่ะ แต่ละผืนนี้ไม่ได้ขายนะคะโชว์และเราดูบริเวณบ้านของพี่สมใจค่ะ
นี่นะ อาหารก็จะจัดเป็นชุดๆเยอะเลยนะวันนี้ เลือกทาน
เฮ้สวยไหม
มื้อเที่ยงขอแนะนำนะฮะว่ามื้อเที่ยงอย่า
ค่ะ โดยเลยค่ะ
อย่าทานเยอะครับมื้อเที่ยงอย่าทานเยอะเพราะว่าเย็นนี้
วันนี้พี่น้องสื่อมวลชนมาพัดก็เลยอยากจะนำเสนอว่า
เย็นนี้เราจะพาทุกท่านไปจับปลา
นี่ค่ะผ้าไหมสุดยอดเลย
นะไปจับปลาได้เยอะเอากลับบ้านได้ด้วยนะครับที่สำโรงทาบ
นะคะเดี๋ยวเรามาดูหน้าตาพี่สมใจนะคะว่ากว่าจะมีวันนี้พี่สมใจบอกว่าหนึ่ง
นะฮะเพราะฉะนั้นเย็นนี้จะมีอาหารปลาเยอะ
ไม่มีข้าวกินเป็นยังไงนะคะ
แล้วก็จะมี
เรามาดูค่ะนี่ว่า พี่ก็ให้เครดิตสำหรับ
เมนูหลากหลายนะครับ เพราะฉะนั้นอย่าทานเยอะเที่ยงนะเดี๋ยวตอนเย็นจะกินไม่ไหว
ความเป็นมงคลชีวิตนะคะ นี่คือ เก้าไม้มงคลนะคะ ที่ทำให้พี่มีกิน
ครับในวันนี้นะครับหลายหน่วยงานนะโดยทางพช
มีใช้แล้วก็ ผ้าไหมมีชื่อเสียงนะคะ นี่คือหมักโคลนค่ะ
นะครับก็มาด้วยนะครับหัวหน้าแนะนำตัวหน่อยครับแนะนำ
เรามาดูโคลน โคลนนะคะนี่ก็จะเป็นเก้าไม้มงคลทั้งหมดเลย
กับพี่น้องสื่อเราด้วยครับว่า
ที่สำหรับไว้ย้อมสีธรรมชาตินะคะ
ทีมมากันยังไงครับ
ค่ะ
แล้วก็ไม่ต้องถามค่ะว่ารางวัลมากมายนะคะดูรางวัลมากมายนางสมใจจำปาทอง
สวัสดีค่ะ ค่ะชุติโมบุญสงวนจิตนะคะหรือว่าพี่แอน น้องแอนก็แล้วแต่จะเรียกนะคะ
นะคะรางวัลมากมายที่ได้รับรางวัลนะ
เป็นผู้อำนวยการกลุ่มงานสารสนเทศการพัฒนาชุมชนอยู่ที่สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดสุรินทร์นะคะ
นี่ค่ะ ดูรางวัลขอว่าไม่รู้จะวางไว้ตรงไหนแล้ว เพราะฉะนั้นไม่ต้องบอกค่ะนี่ค่ะ ระดับห้าดาวเลย
ซึ่งก็รับผิดชอบในเรื่องของงานประชาสัมพันธ์ของงานพัฒนาชุมชนนะคะ
นะคะเพราะฉะนั้น ไม่ต้องบอกว่า ผลิตภัณฑ์ของพี่สมใจนี้เป็นที่รู้จักหรือไม่ถ้าเกิดว่า
วันนี้ก็มากลุ่มของพี่สมใจ อันนี้คือกลุ่มผู้ผลิตผู้ประกอบการโอท็อปของเรานะคะ
ท่านสนใจผ้าไหมต้องรู้จักผ้าไหมของพี่สมใจจำปาทองนี่เลยค่ะ
ซึ่ง เวลามีงานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโอท็อปมิเดียหรือว่า
กว่าจะมีวันนี้เรามาดูหน้าตา
โอท็อปซิตี้พี่สมใจก็ไปกวาดเอาเงิน
นะคะ นี่ค่ะ ทำเองค่ะย้อมโคลน
หลายแสนบาทต่อครั้งมานะคะเพราะว่ากลุ่มลูกค้าเนี่ยตามมาตั้งแต่เมืองทองจนถึงทุกวันนี้นะคะ
นี่เลยค่ะนี่ค่ะเรามาดูเนาะ นี่เป็นบรรยากาศรอบๆบ้านค่ะรอบๆบ้านนะ เรามาดูนะเดี๋ยวมาดูนะดูบรรยากาศรอบๆบ้าน
ค่ะ อันนี้นะคะก็เป็นกลุ่มที่เรา
นี่เลยค่ะว่าเต็มไปด้วยผ้าไหมที่
นะคะที่ลงทะเบียนโอท็
ทอนะคะด้วยมือด้วยใจและก็จินตนาการสำหรับนะคะนี่คือพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในหลวงรัชกาลที่เก้าแล้วก็เกี่ยวกับช้างนะคะและเกี่ยวกับเรื่องราวของจังหวัดสุรินทร์ก็คือพี่อยู่อำเภอศรีขอรภูมิเนาะ นี่ค่ะเรื่องราวของหมักโคลนนะคะ หมักโคลน ใต้บัวแล้วก็ช้างสุรินทร์นะคะต้นไทรแล้วก็ต้นโพนะคะเนี่ยเห็นไหมว่าทุกอย่างมีเรื่องราวของมันแล้วก็เจือยนะคะเจือยสวยมากๆเลยแล้วก็นุ่งหน้านานะคะมีมีหนึ่งชั้นสองชั้นสามชั้น นะคะนี่เลยว่าสวยจริงๆสำหรับผ้าไหมที่บ้านพี่สมใจจำปาทองนะคะ เนี่ยค่ะมาด้านนี้ด้านนี้ผืนนี้สวยมากเลย เนี่ยด้านนี้สวยมากเลยนะคะ
ขอบคุณครับหัวหน้าแอนนะครับจากสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดสุรินทร์นะครับ
นี่ค่ะ นี่ค่ะ อ่านะคะแสงตัวนี้อาจจะดูไม่เข้มแต่ของจริงเข้มและสวยนะคะ
หลังก็ยังมีทางเทศบาล
อ่าเดี๋ยวเราขออนุญาตทานอาหารเดี๋ยวเราพบกันในช่วงหน้าขอบคุณที่ติดตามรับชมหันมาทางนี้ค่ะ
หัวหน้าแดงนะฮะเดี๋ยว เทศบาลมาด้วยนี่นะครับวันนี้เรา
ก็วันนี้ดีใจมากๆเลยที่แพทได้มาอ่ะเราขอเห็นหน้าพี่สมใจนิดนึงก่อนนี่นายคนนี้ไงอ่านี่ค่ะ
อบอุ่นมากครับมา
กว่าจะมีวันนี้นะคะวันนี้จะถ่ายทำคลิปบรรยากาศบ้านพี่สมใจไปออกสื่อนะคะขออนุญาตให้ท่านได้รู้ว่าพี่สมใจจำปาทองกว่าจะมีวันนี้ไม่ง่ายเลย
กว่าจะมีน้ำนี้กว่าจะมีวันนี้น้ำตาน่าหรือถ้าไม่ถ้าไม่แห้งจะไปท่วมเจ้าของตายไปแล้วค่ะ
ค่ะ ใช่และที่สำคัญอยากบอกทุกคนว่าชีวิตท้อได้แต่ต้องอย่าถอยและที่สำคัญบอกว่าผ้าไหมสุรินทร์ทรงคุณค่าอยากให้ท่านมาซื้อผ้าไหมสุรินทร์ช่วยประชาสัมพันธ์หน่อยค่ะว่าผ้าไหมของเราไม่ว่าจะเป็นที่บ้านพี่หรือว่าแต่ละผืนมีคุณค่าอย่างไรอะไรค่ะ
แต่ไม่ถอยค่ะท้อได้แต่อย่าถอย ใช่ แต่ละผืนมีคำว่าผ้าไหมมันจะมีคุณค่าและเอกลักษณ์ของเขามากนะคะแต่แต่ว่าที่นี่ที่สร้างความต่างเพราะว่าเรา อยากจะแหวกแนวอยากจะสร้างสิริมงคลแล้วก็ผู้ผลิตแล้วก็ผู้สวมใส่โดยการย้อมไม้เก้ามงคลแต่ว่าคำว่าผ้าไหมที่ไหนมันก็สวยเหมือนเหมือนกันแต่ตรงนี้คือสร้างความต่างเท่านั้นแต่ก็ย้อมไม้เก้ามงคลโดยสิริโดยไม้เก้ามงคลแล้วก็หมักโคนไทบัวนั่นเราสร้างเสริมสิริมงคลอีกอย่างหนึ่งอีกอย่างหนึ่งก็อยากให้ทุกคนรู้จักเราในแหวกแนวจากคนอื่นนะคะ
ขอบคุณนะคะ สวัสดี
ค่ะสวัสดีค่ะ
แกะให้น้องแพทหน่อยค่ะ